Look at what you've become. You know that love promises only pain.
I'm gonna kill them. Every single one of them.
Are you ready?
I never be alone.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Movie Guru รายการเพื่อคนรักหนังเหมือนเราสองคนครับชาย เราสองคนนั้นจะมาช่วยคุณดูหนังเก่งขึ้นครับ และนี่คือช่วง Movie Guru Focus ของเรา เราจะไปโฟกัสกันหนังเรื่องนี้ Blink Twice ครับ มาเอาใจคอหนังแนว Suspense ระทึกขวัญนะครับ ด้วยผลงานการกำกับภาพยนตร์ขนาดยาวครั้งแรก แล้วก็ร่วมเขียนบทของผู้หญิงคนนี้ครับ Zoe Kravitz
ในช่วง Movie Guru Focus ของเรานะครับ
ใช่ครับ
มีภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เราอยากจะโฟกัสกันนะครับนั่นก็คือภาพยนตร์เรื่องวิมานหนามครับเป็นภาพยนตร์ไทยเรื่องล่าสุดของทาง จี ดี เอช นะครับที่ร่วมลงทุนกับค่ายใจสตูดิโอเป็นครั้งแรกนะครับ ค่ายนี้เนี่ยนะครับเป็นค่ายหนังในเครือของ เอส เอฟ ด้วยนะครับที่อยากจะสร้างสรรค์ผลงานดีๆ มีคุณภาพให้คุณผู้ชมได้ชมกันอย่างเต็มที่ครับและนี่ก็คือผลงานการกำกับการแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกนะครับของบอสนฤเบศกูโนด้วยนะครับผู้กำกับซีรีส์เรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอครับ
ตัวอย่างเรื่องต่อไปใน Movie Guru Focus ของเราเป็นภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า Subservience เขาบอกว่าเป็นหนังแนวไซไฟระทึกขวัญเป็นผลงานของผู้กำกับที่มีชื่อว่า เอส เค Dale ที่เคยกำกับภาพยนตร์เรื่องแรกในแนวระทึกขวัญที่มีชื่อว่า Till Death ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขานำเอามีแกนฟ็อกซ์มารับบทนำ แต่สำหรับเรื่องนี้ก็เป็นการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งระหว่างตัวผู้กำกับและมีแกนฟ็อกซ์
นักแสดงนำอีกคนนะครับก็คือมิเคเล่มอโรเน่นั่นเองนะครับซึ่งหลายๆคนรู้จักกันดีนะครับเพราะว่าเป็นนักแสดงสุดฮอตนะครับจากภาพยนตร์อีโรติกเรื่อง
ครับ ใช่
สามร้อยหกสิบห้า Days หรือว่า สามร้อยหกสิบห้า Days นะครับเขามารับบทเป็นคุณพ่อที่ซื้อหุ่นยนต์สาวที่แสดงโดยเมแกนฟ็อกซ์เนี่ยนะครับเพื่อให้มาดูแลแล้วก็จัดการเรื่องบ้านและก็เรื่องครอบครัวนะครับแต่ว่าอยู่มาวันหนึ่งครับหุ่นยนต์ตัวนี้ก็กลับมีความคิดและก็จิตใจที่เปลี่ยนไปและก็เริ่มโหดร้ายขึ้นด้วยนะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าครอบครัวนี้จะเอาตัวรอดจากหุ่นยนต์นี้ได้อย่างไรบ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับ
กลับมาอยู่ด้วยกันนะครับในช่วงสุดท้ายของรายการ
ใช่ครับ
Movie Guru ของเรานะครับในช่วง Movie Guru Spotlight ครับ Spotlight ของเราในสัปดาห์นี้นะครับจะส่องไปที่ภาพยนตร์เรื่อง Trap กันอีกครั้งหนึ่งนั่น้เองนะครับซึ่งเป็นการรับบทฆาตกรต่อเนื่องของจอชฮาร์ตเนตนั่นเอง
โอ อือหือ
หลายคนอาจจะไม่คิดเลยนะครับว่าเขาจะถ่ายทอดออกมาได้ดีขนาดนี้นะครับสำหรับจอชเนี่ยเขาคิดว่าบทเนี้ยมันต่างจากเรื่องอื่นๆที่เขาเคยแสดงมาอย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียว การที่เขาเนี่ยครับจะแสดงมันออกมาได้ป่าเถื่อนอย่างที่ทุกคนได้เห็นเนี่ยเขาต้องมีผู้กำกับที่เชื่อใจได้นะครับอย่าง
โอ้โห
เอ็ม Night Shyamalan เนี่ยนะครับมาคอยดูแลให้เป็นไปตามที่เขาต้องการนั่นเอง
ใช่ครับ
ซึ่งมันเป็นบทบาทที่ท้าทายของเขาเป็นอย่างมากเลยครับ
หลังจากที่เราได้ดูผลงานกำกับของอีชาน่าไนท์เชียมาลัน ลูกสาวเอ็มไนท์เชียมาลัน ในภาพยนตร์เขย่าวขวัญเรื่อง The Watchers กันไปแล้วเมื่อเร็วๆนี้ บัดนี้ถึงคราวตัวพ่อแห่งวงการสยองขวัญมาเองกับ Trap ผลงานภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของผู้กำกับ M. Night แห่ง The Sixth Sense ที่เขายังคงเขียนบทและกำกับเช่นเคย โดยได้นักแสดงมากฝีมืออย่างจอช ฮาร์ตเนตมารับบทเป็นคุณพ่อผู้ทุ่มเทให้กับลูกสาว วันหนึ่งเขาได้ไปชมการแสดงคอนเสิร์ตศิลปินดังเป็นเพื่อนเธอ แต่แล้วเหตุการณ์ก็เริ่มดูแปลกๆ เมื่อเขาพบว่ามีตำรวจมากันมากมาย และคุมทุกทางเข้าออกเอาไว้อย่างหนาแน่น ต่อมาเขาก็ได้รู้ว่าคอนเสิร์ตนี้เป็นแผนจับตัวฆาตกรต่อเนื่องสุดอันตราย ที่เหล่าตำรวจได้วางกับดักเอาไว้เพื่อเตรียมล้อมจับตัว แค่เรื่องย่อก็สุดยอดมากๆแล้วใช่ไหมครับ สมกับเป็น M. Night Shyamalan จริง ๆ
Catch me.
เพื่อความสมจริงมากที่สุด ทีมงานได้ยกกองไปถ่ายทำฉากคอนเสิร์ตกันถึงภายใน First Ontario Center สนามกีฬาและลานกิจกรรมขนาดใหญ่ยักษ์ที่จุคนได้มากกว่า สองหมื่น คน ตั้งอยู่ที่รัฐออนแทรีโอ ประเทศแคนาดา โดยใช้สนามกีฬา Rogers Center เป็นสถานที่ถ่ายทำภายนอก ซึ่งทีมงานได้รับอนุญาตในการเข้าไปถ่ายทำนานถึง สอง เดือนเต็ม เพื่อเก็บรายละเอียดของคอนเสิร์ตในเรื่องที่ถูกออกแบบและสร้างขึ้นสุดพิถีพิถันทำให้ผลลัพธ์ที่ออกมาเราจะได้เห็นทั้งความยิ่งใหญ่ ตระการตา และน่าตื่นตาตื่นใจของงานดนตรีคอนเสิร์ต ไปจนถึงความโกลาหลจากการไล่ล่าที่เกิดขึ้นอย่างบ้าคลั่งที่สุด ขนาดที่ผู้กำกับอย่าง M. Night Shyamalan ถึงกับบอกว่า Trap จะให้อารมณ์เหมือนหนังฆาตกรโรคจิตเรื่อง The Silence of the Lambs ในงานคอนเสิร์ต Taylor Swift ยังไงอย่างนั้นเลยครับ เรื่องราวในหนังจะเข้มข้นลุ้นระทึกขนาดไหน และการพลิกบทบาทครั้งสำคัญของจอช ฮาร์ตเนตในเรื่อง จะสมคำร่ำลือว่าเป็นตัวตึงแห่งฮอลลีวูดได้หรือเปล่า ต้องไปติดตามชมกันครับ ห้ามพลาด Trap วันนี้ในโรงภาพยนตร์
You're kind of dope, right? <laughs>